Suppose there are times when you lose your troubled mind. Suppose there are times when you're feeling undefined.
ผมกฤษดาก่อแก้วนะครับ หรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าเอกสายสามครับผมเป็นเจ้าของร้าน เอ เอ อะไหล่ยนต์นะครับผมหรือว่าอาวุธเจริญการช่างนะครับร้านตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายสามนะครับผมซอยสิบแปดนะครับผมหรือ search ใน Google นะครับ เอ เอ อะไหล่ยนต์ครับ คันนี้นะครับผมจะเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับผม Prerunner นะครับขับสองนะครับผมแล้วก็มีการมา modify เป็นขับสี่เต็มระบบตรงรุ่นของ Toyota หมดเลยครับตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงโฉมเป็น Toyota Tacoma นะครับผมปี สองพันสิบเก้า หรือ ยี่สิบ จะประกอบไปด้วยฝากระโปรงนะครับกระจังหน้าไฟหน้านะครับผมแก้มบังโคลนเอามา modify เพื่อให้ใส่กับรถคันนี้ได้นะครับผมกันชนนี้นะครับผมเป็นทีมงานของ บี ที วี นะครับผมสร้างขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อให้รับกับคัสซีนะครับผมสร้างความแข็งแกร่งขึ้นป้องกันในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุซึ่งจะมีไฟเลี้ยวที่ช่วยฉุกเฉินนะครับผมแล้วก็ไฟ spot bar ส่องสว่างในเวลากลางคืนแล้วก็มีการเสริมถาด winch เข้าไปด้วยนะครับเอาไว้ใช้งานจริงได้นะครับผมทุกอย่างนะครับคันนี้ ฝากระโปรงตัวนี้จะเป็นของ Toyota Tacoma ตรงรุ่นเลยนะครับผมปี สองพันสิบเก้า หรือ ยี่สิบ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีการเอามา modify ย่อส่วนลงมานะครับผมให้เล็กลงนะครับเพื่อให้ใส่ได้กับรถรุ่นนี้ในตัวบ้านเรานะครับผม เนี่ยฮะ จะมีการตัดต่อช่วงนี้นะครับผมแต่ว่าจะเป็นการวางโครงกระดูกเดิมเข้าไปยังให้โครงรูปเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ส่วนสกู๊ปข้างบนนี้ก็จะเป็นของ Isuzu นะครับผมที่เอามาใส่เพื่อให้ดูสมส่วนกับตัวรถชิ้นนี้นะครับผมก็จะเป็นแก้มบังโคลนเหล็กนะครับผมตรงรุ่นของ Toyota Tacoma นะครับผมก็เอามาแก้ทรงนะครับผมโดยการแก้ body ช่วงนี้นะครับผมวางเข้าไปใหม่เพื่อให้เข้ากับ body เดิมของรถครับตัวนี้ครับบันไดเหล็กตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นงานสร้างขึ้นแบบประชิดกับตัวรถเลยดูทรงสูงเหมาะกับการวิ่งแนวออฟโรดเลยเฉพาะเลยครับกระจกมองข้างนะครับผมก็จะเป็นตรงรุ่นของ Toyota นะครับผมสไตล์อเมริกานะครับผมสามารถที่จะดึงยืดได้ครับแบบนี้ครับกระจกชิ้นบนนะครับผมจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะดู body ตัวรถนะครับผมส่วนกระจกชิ้นล่างตัวนี้จะเป็นการปรับมือนะครับผมเพื่อที่จะดูขอบล้อนะครับผมแล้วก็รถที่อยู่ใกล้ๆเข้ามานะครับตัวนี้ครับ มาดูช่วงล่างกันต่อนะครับผมเป็นชุดยกนะครับผมห้านิ้วบวกหนึ่งของทีมงาน บี ที วี นะครับกันแคลงล่างเป็นการสร้างเฉพาะรุ่นให้เข้ากับตัว body ของตัวรถนะครับผมเพื่อปกป้องคานแล้วก็หม้อน้ำข้างล่างครับโช้คคันนี้นะครับผมจะเป็นเซม่าแกน ยี่สิบ มิลนะครับผมแล้วก็ชุดยกเป็นแบบคอม้าหล่อตรงรุ่นมาเลยครับคอม้าจะยาวขึ้นครับให้ระดับตัวรถแล้วก็การทรงตัวของตัวรถที่ดีขึ้นครับลูกหมากปีกนกบนนะครับผมเป็นแบบปรับองศานะครับผมเพื่อให้ปีกนกบนได้องศานะครับมาดูที่ท้ายรถกันบ้างนะครับผมหลักๆเลยก็จะเป็นชุดยกห้านิ้วนะครับเป็นแหนบเดิมโรงงานอยู่นะครับโช้คก็จะเป็นของเซม่าเหมือนเดิมนะครับผมก้อนยกตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณห้านิ้วนะครับก็จะมีชุดค้ำเพลานะครับผมแล้วก็ชุดกันสะบัดซ้ายขวาของตัวถังรถนะครับโดยรวมๆแล้วนะครับผมคันนี้ก็ยกห้าหน้าหลังนะครับ
When you lose your troubled mind. Suppose there are times when you're feeling unfound.
วันนี้รถของผมได้ล้อที่มีคุณภาพสูงนะครับผมจาก Lenso นะครับผมเป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ Diva นะครับผมขอบ ยี่สิบ หน้ากว้าง สิบ นิ้วนะครับผมลบ ยี่สิบสี่ นะครับโอบรัดด้วยยาง สามสิบห้า นะครับผม สิบสองจุดห้า นะครับผมขอบ ยี่สิบ ครับเป็นล้อสีดำเงานะครับผมแล้วก็กลึงด้วยบอลคัตนะครับผมก็จะเป็นทรงก้านแบบกิ่งไม้นะครับผมแล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมโชว์หน้าของขอบแม็กเป็นสไตล์อเมริกานะครับผมจานเบรกกับดิสเบรกนะครับผมจะเป็นของ All New Fortuner ปี สองพันยี่สิบ สมรรถนะในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าตัวเดิมเยอะมากเสริมอะแดปเตอร์เข้ามานิดหน่อยนะครับผมประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับผมเพื่อให้ระยะของซุ้มล้อแล้วก็ตัวถังรถดูเข้าทรงทำให้รถสง่าขึ้นครับล้อตัวนี้มาอยู่กับรถผมแล้วผมมีความรู้สึกเหมือนกับการได้ขับรถสไตล์อเมริกาเต็มรูปแบบเลยนะครับผมผสมกับความเรียบหรูและก็คุณภาพของล้อก็เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ภายในกันบ้างนะครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับคันนี้นะครับแปลงคอนโซลภายในของ Fortuner ปี สองพันยี่สิบ ที อาร์ ดี ใส่เข้าไปนะครับผมชุดจอแอร์นะครับวิทยุนะครับผมคอนโซลกลางเบาะนะครับผมก็แต่งเป็นแบบ ที อาร์ ดี Pro สไตล์ตัวนอกนะครับส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นของ Toyota Tundra นะครับผมตัวสองนอกนะครับเปลี่ยนเรือนไมล์ของ Fortuner สองพันยี่สิบ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัววัดระดับ balance ของตัวรถนะครับที่เป็นระบบดิจิตอลนะครับยังคงเกียร์เดิมนะครับผมมีการสร้างสเกลตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับผมเพื่อให้รับกับคอนโซลเกียร์เดิมนะครับบางทีเห็นข้างหน้าอย่างนี้ครับสวยงามนะครับผมแต่เบื้องหลังนี่ค่อนข้างจะยากนะครับจะเป็นการโมขึ้นนะครับแก้ไขจุดยึดต่างๆเพื่อที่จะให้เข้ารูปกับตัวรถจริงครับบนหลังคานี้นะครับผมเป็นหลังคาสลูปนะครับผมเอาของ Land Cruiser มาใส่นะครับ ทำการแก้บุหนังตรงนี้นะครับผมเพื่อให้ความสวยงามเพิ่มให้อีกนิดหน่อยครับผมจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวมาตรมิเตอร์นะครับเอาไว้สำหรับวัดระดับ balance ของตัวรถครับมีประโยชน์มากสำหรับพวกออฟโรดครับ เดี๋ยวมาไล่ดูข้างหลังนะครับผมคันนี้ก็จะเปลี่ยนกระจกหลังเป็นแบบ Toyota ตัวส่งออกนะครับผมตะวันออกกลางนะครับผมจะเป็นสามารถเปิดสไลด์ตรงนี้ได้ครับส่วนบังโคลนตัวนี้จะตีสันขึ้นมานะครับผมเพื่อให้รับกับบังโคลนข้างหน้านะครับผมเป็นงานเหล็กเหมือนกันครับ แล้วก็กันชนหลังนะครับผมที่เป็นการสร้างขึ้นกับทีมงานกอริล่านะครับแบบมี side rail นะครับผมเพื่อป้องกันตัว body ของตัวรถครับไฟท้ายก็จะเป็นของ Toyota Tundra นะครับส่วนฝาท้ายตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นการสร้างขึ้นเหมือนกันตามแบบของร้านเราเลยนะครับตรงนี้ครับ ออฟโรดนะครับผมใช้ความเร็วสูงแล้วก็น้ำหนักรถค่อนข้างจะเยอะขึ้นถ้าเราใช้ล้อที่ได้มาตรฐานนะครับผมยางที่ได้มาตรฐานหายห่วงได้เลยนะครับในเรื่องของการเกิดเหตุแบบไม่คาดฝันขึ้นอย่างมากก็ยังสามารถที่จะ safety รถของเราได้แล้วก็ตัวเราเองได้ด้วยครับสำคัญสุดครับในเรื่องของมาตรฐานการใช้ล้อและยางครับสำหรับลูกค้านะครับผมสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนโฉมรถตกแต่งรถเป็นสไตล์ของอเมริกานะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ Facebook นะครับผมกฤษดาก่อแก้วนะครับหรือ เอ เอ อะไหล่ยนต์นะครับผม